ดีน้อย อืมเกาะต้นไม้ทำไม
เด็กๆพักโรงเรียนบ่เด็กๆ เลี้ยงเด็กเลี้ยงเด็ก
เป็นเจ้าเจ้า อายุ ไปนั่งนำเด โอ้ก้อนหินตก อ้าว
ออกมาพี่ยุงล่ะลูกยุงหลายไว้ ไอ้พน้องมาไว้
แม่มาแตงกวาจะจนมันเยอะ แตงกวาแล้วมันแตงกวาหมักแตงหมักแตงมันเยอะนี่
ไว้แนว ไม่เยอะไว้แนวบ่ปิดเด้อ
อะไรเนี่ย
มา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  ตัวยุงหลายได้ยุงหลายได้
ยุงหลาย
มาแม่ ยุงหลายเด้อ
แม่มันจะเล่นขี้ดิน
มาลงมา มาพี่นะมันคันคายนะลูกบ่ไป มามามา วงหลายเด้อออกมาแม่ มาไว้ คันคายเด้อ
เราไปนอนนอกกันเด้อ
น้องน้องมาไหมน้องมาพี่น้อง
นะมาพี่
ค่ะพี่มาพี่ ไปไป
คันคายนะ
คันคายคันคายโอ้โนโนโนบ่ปิดเด้อบ่ปิดเด้อบ่ปิดเด้อ ยังน้อยอยู่
มาเจ
มาแตง
เดี๋ยวเราจะเอามาเจนี่
เออยังบ่ปิดเด้อให้มันใหญ่ก่อนลูกเอามา
ยังบ่สู้มันใหญ่ก่อนนี่เห็นไหม
มาคันคายยุงหลายปะยุงหลายไหม
แหลมเด้ ไปก่อน
ไปไปลิไปลิก่อนดีกว่า
ไปก่อนเยอะ บางตัวนั่นเหนียวไปของผู้มี เอ้ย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  เขาได้ยินในจัดหนู นะจับมือ น่าจะต่อยมาเหอะกันนะไปจับเหอะ จ้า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 จับมือดิ นะไอ้ฟิไอ้แฟจับมือนี่ เออมือเจ็บ อ่ะอ่ะอ่ะจับมือนี่ จับมือกัน